โอ้มันตั้งแต่น่าจะปี54น้ำท่วมตัวเนี้ย
เหรอ
แต่ไม่รู้เคยเปลี่ยนใบหรือเปล่า ซื้อตอนไปกรุงเทพร้อยละสออ่ะ
อืม
ที่น้ำท่วมอ่ะที่ไปกรุงเทพอ่ะ
แตกเอง
หายากก็ต้องซื้อในแมคโคร ร้านก็บ่ค่อยมีดอก
บ่ค่อยมีเด้
บ่ค่อยได้ขายปานใด
อืม
มาก็มาอันนั้น
บ่ได้ขาดง่ายเนาะ
ส่วนมากมีแต่เคียงพังก่อนไป
แม่น
ที่เขาแต่เขาก็ปลดไว้นะ
อืมซื้อร้านของห้าง
ตอน อืม
ง่ายกว่าต้องไปสั่งขี่รถร้านห้างเขากดไว้
เออของห้างมาปลดไว้แม่น บ่ก็ฝืดตัว
หืม
มันฝืด
แต่ตาติดเลยบ่เนี่ย
เลยดิ
อืม
แม่เขาใส่ผิดทางข้าม
ฮะ ใส่ยิงผิดทาง
เสือ
หืม
มันเสือมันอยู่ทั้งที เออมันต้องเอียงทางไหนวะ คือ
ต้องหาละ
คือ เอียงไหน
ถึงแล้วนะ
มันเอียงมึงหลังยังไงคันมันหัวเทียนออกสิ เฮ็ดแปลก สิเอียงไม่นานเลย
แปลกๆว่ะ
แปลกๆถือดิ
เดี๋ยวมึง ถือนะ
บ่
เจกันละ
มันเป็นมันคืออะไร
ใส่บ่ได้บ่เดี๋ยวนี้
ได้บ่ได้ต้อง
ตัวนั้นอยู่ทางนั้น
แม่น
อืมหกเหลี่ยม
เรียงเลยทั้งหนึ่ง ตัวนี้ครับ แต่ที่ผิดเลย
เหลือใส่ก่อนนั่นได้อยู่ดอกนั่น
ตัวนี้บ่เคยถอด มันถอดแต่หกเหลี่ยมเลย
ช่างกัน